โอเคมาแล้วก็คือ stage Thriller Bark นั่นเอง เป็น stage ที่ปวดหัวมาก เฮ้ย คุณผู้ชม ได้โซโลตัวใหม่พอดี ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Aun Eat วันนี้ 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 สวัสดีปีใหม่ วันนี้คุณผู้ชม เราอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush อีกแล้วฮะกับการอัปเดตใหม่ที่มีตัวละครใหม่เข้ามา ตัวโซโล โอ้หล่อมาก เท่มากอยากได้มากกับตัวซันจิคุณผู้ชม นั่นแหละคุณผู้ชม โอ้โห คือ อยากได้ตัวละครใหม่จังเลยทำยังไง โอเค คุณผู้ชมมันมีกิจกรรมใหม่ด้วยเป็น Challenge Battle ใหม่ก็คือ เป็น Challenge ตัวละครสี่ดาวนั่นเองเป็น Challenge แจกของอีกแล้ว เกมนี้แจกของบ่อยมากคุณผู้ชม ซึ่งตัวละครที่เราจะเล่นได้ก็เป็นตัวละครพวกนี้คุณผู้ชมนะจ๊ะเป็นตัวละครสี่ดาวหมดเลย เราเล่นเราพอเรากดเข้าไปเล่นปุ๊บใช่ไหมคุณผู้ชม ตัวละครทุกตัวก็จะเลเวลแปดสิบหมดอาทิเช่นแบบนี้ เล่นให้ดูแม่งเลย ก็คืออธิบายอ่ะคุณผู้ชมน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเล่นให้ดูเลยละกัน เออ อะไรแบบนี้ คุณผู้ชม ช่วงนี้ปีใหม่แล้วคุณผู้ชมไปเขาดาวที่ไหนกัน เออ ต้องมีแบบสักคนแหละที่แบบ ที่บ้านพี่อะไรเงี้ย <laughs> ถูกไหมเออ โอเคมาแล้วก็คือ stage Thriller Bark นั่นเอง เป็น stage ที่ปวดหัวมาก เฮ้ย คุณผู้ชม ได้โซโลตัวใหม่พอดี เออ งานดีงานพรีเมียม คลิปนี้คือแบบ เอาตัวละครนี้ขึ้นหน้าปกเลยคุณผู้ชมแบบอ๋อฉันได้ ฉันได้ตัวละครนี้มาแล้ว อารมณ์เหมือน ไม่ใช่ได้แบบได้ได้ได้มาครอบครองคือ คือได้เล่นแค่นั้น โอเค มาแล้วคุณผู้ชมฝั่ง ocean ฝั่งทะเล ทะเลสีดำมาแล้วมา ฝั่งศัตรูฝั่งซันคุณผู้ชม มาคุณผู้ชม เราไปฝั่งไหนเราไปตรงนี้แล้วกันอ๋ออ๋อเราอยู่ฝั่งนี้ เราขึ้นไปด้านบนนี่แหละคุณผู้ชม ถ้าตัวนี้ไม่เคยเล่นด้วยนะจำไม่ได้มันต้องเล่นยังไง อันนี้นี่เป็น Attack แบบ skill ไกลๆปะเนี่ย อืม เออ นี่แบบไกลๆ โอ้ฮัลโหลคืออะไรเกิดอะไรขึ้น ส่วนอันนี้คือโจมตีแบบใกล้ๆ ใช่ไหม ใช่ เออ โดนไปละ สักดอกสองดอก สี่ห้าดอกหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค มา เฮ้ย เพื่อนๆ โอ้โห เฮ้ยรอบรุจิจะตายแล้ว ฟันแม่งเลย อืม เอ้ย <laughs> เล็งผิดตัวนะ โซโล เออ อืม เฮ้ย มันโจมตีกว่ามันท่ามันก็ออกยากเหมือนกัน อุ๊ยรอบรุจิ ไอ้บ้า เฮ้ย โอเค เรียบร้อยละ มา ผู้ใดอีก เฮ้ย นามิทำอะไรเพื่อนเรา นามิ นามิ อืม โดนไหม โดน ไม่โดน ไม่รู้โดนหรือเปล่าไม่รู้ อืม นามิ โอ้โห สามพัน สามพันเก้าป่ะเมื่อกี้เห็น กระโดดลงไปไหมนามิ จะได้หนี อืม เออ เรียบร้อย คือ อ้าว อ๋อ ไอ ไอ มันชื่อว่าอะไรวะ เวก้าพัง เออ ไอ้บ้า แป๊บนึงนะ เฮ้ย เวก้าพังไม่ใช่คนนี้ดิ อันนี้ไม่ใช่เวก้าพัง ไม่ใช่เวก้าพังนี่อีกคนหนึ่ง เออ ตายละอ่านเลย แป๊บนึงนะ โอ้โห มันโจมตีแรงมาก อืม นี่ เออ โดนไปล็อบรุจิตายจ้ะ ขาดใคร อืม ใจเย็นๆลูฟี่ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะ อืม ไปเลย ลูฟี่ ลูฟี่มันตีแรงมาก คุณผู้ชม เราเป็นสีแดงแหละ แพ้ทางมันด้วย หน่อยแน่ ลูฟี่ โอเค งั้นเราดึงธงแล้วกันเนาะ มา ฮานะ อ่ะ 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 ฮานะไปแล้ว โอเค <laughs> ไปก็ ก็ไปก็ไปเหอะมา เดี๋ยวเราดึงคนเดียวก็ได้มามา เฮ้ย คุณผู้ชม ทำไมป้อมฝั่งศัตรูเยอะจังวะ เฮ้ย ไม่ได้ เราต้องเอาป้อมของเราคืนบ้าง หน่อยแน่ เอ้ย นามิ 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 โดนไหม นามิไม่รู้ <gasps> แต่ป้อม แป๊บนึงนะ ต้องดึงให้ได้ ต้องดึงให้ได้ สาม สอง <gasps> ก็ไม่เป็นไร มีตา มีรอบสองอยู่ อ่ะมีความรู้สึกว่าตั้งแต่อ่านเล่น challenge นี้มา อ่านเล่นก่อนหน้าที่อ่านจะอัดอะสองรอบคุณผู้ชม แม่งแพ้ทั้งสองรอบ แล้วตานี้ก็มาแพ้อีก ถ้าอีกตาหนึ่งแพ้อีกนี่คือ challenge นี้นี่คือล็อกผลหรือเปล่าอ่ะพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น ไม่มีแหละ ใครจะไปล็อกผลได้ ล็อกผลไม่ให้อ่านชนะเพียงผู้เดียวเหรอ ไม่ใช่ มาแล้วคุณผู้ชม อยากได้ อยากลองเล่น Defender บ้างอะได้ไหม จะได้ปะเนี่ย ฮัลโหล ปึ๊บ อ่ะ <coughs> ได้ Attack อีกแล้ว มา คุณผู้ชม Attack กับ Attack กับอู้ แล้วฝั่งเราสีเขียวเยอะมาก ฝั่งศัตรูก็สีแดงเยอะมาก ไอ้บ้าเอ้ย ขอสีน้ำเงินสักตัวหนึ่งไม่ได้เลย <laughs> เอามาตบสีแดงฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ย มา ไม่หวั่นอยู่แล้ว แล้วใครมา ใครมา ผู้ใดมา อืม ไม่โดนมัน ทำไมมันอยู่ดีมันก็ติดเกาะ อืม ใจเย็นใจเย็น ฮานะ อืม ฮากับคิงเนี่ยแหละมาเร็ว โอ้โห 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 มัน มัน มันตีเราแรงมาก คุณผู้ชม ไอตัวนั้นนะ ไอตัวสโมเกอร์ล่างทาชิงินั่นนะคุณผู้ชม นะ skill อย่างนี้ยังไม่มา skill รอบยังไม่มาเอ้ย อีกเจ็ด อีกหนึ่งร้อยเจ็ด อืม เจ็ดสิบหก <gasps> เดี้ยงไปละคุณผู้ชม เพื่อนเร็วๆรีบๆเกิด ฝั่งศัตรูนายจะเก่งเกินไปไม่ได้ นายต้องอ่อนให้เราบ้าง เพราะว่าเราแพ้มาแล้วสามตาลวด เฮ้ยฮานะ ฮานะเน็ตค้างปะเนี่ย เออ แล้วความจริงก็โจมตีแรงนะ แต่แบบ นะนะ ฝั่งศัตรูมันอันนี้เนี่ย อืม โดนไป มาเราเอาสโมเกอร์ก่อน เมื่อกี้มันบังอาจมา จัดการเราอ้าวจะจะฆ่าสโมเกอร์ได้ซาโบเฉยเลยเว้ย โอเคมาอีกรอบนึง นี่ได้สโมเกอร์แล้วพ่นไฟเราพ่นไฟพ่นไฟ อ้าวไม่ไม่ไม่โดนใครเลยเหรอแป๊บนึงนะ ห้านะ อืมเรียบร้อยคุณผู้ชม เพื่อนไม่ดึงธงเหรอวะเพื่อนหายไปไหนหมดอ๋อเพื่อนขึ้นไปดึงธงข้างบน เฮ้ยแป๊บนึงมีศัตรูขึ้นไปข้างบนตรงนี้ซาโบเออโดนไปหนึ่งดอก เรียบร้อยเออโอ้โห อยู่ดีๆก็โดนอารมณ์เหมือนอ้าวทำไมอยู่ดีธงฝั่งเราตามดึงดึงอยู่ด้วยกันก่อนอยู่ดึงด้วยกันก่อนเออโอเค เรียบร้อยคุณผู้ชมชนะ เนาะ ได้ที่หนึ่งของแมปด้วยคุณผู้ชม บ้าไปแล้วอ่านทำไมเธอเก่งอย่างนี้ นี่ โอเคคุณผู้ชมสุดท้ายก็คือเล่นสามตาคือแพ้สามตาแล้วมาชนะตาที่สี่ โอเคคุณผู้ชมก็ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับอันด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า